อ่ะ
สิบเอ็ดใส่
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดเอ้ย
พบกับพวกเราอีกครั้ง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เหมา
สำหรับวันนี้ ปากเลย อ๋อยอด
อันนี้เอาใหม่เอาใหม่
ออกมืออย่าง
ห้องนี้
กลับมาอีกครั้งนะครับกับพวกเราทีมงาน
นั้น
Move to Heaven
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืม เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราด่าอะไรไปแล้วเนี่ย
ห้าสิบเอ็ด
ใครเปลี่ยนตัวบ้าง
พอ
เปลี่ยนตัว กดเข้ามาทีละคน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพอพอ โอเคเฮ้ย อ่ะเปลี่ยนตัวก่อน โห โหอ้วนมากเอามาตัวนี้น่ารัก คุณไม่เล่นตัวนั้นคุณจะเล่นเป็นหมาน้อยนั่นจริงเหรอ
อ้าวก็นึกว่าเลือกไปแล้ว
เปล่าผมไม่เลื่อนคุณดู มันอ้วนดี
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ผมจะเป็นตัวนี้เหมือนเดิม
พอจะเป็นตัวฟักทอง
โหฟักทองดูดุเองเลยอ่ะ
น่ารักจะตาย
กดเข้ามาดิพี่ กดดิพี่
น่ารักจะตาย ก็เหมือนว่าทาเรามี
โอเคครับด่านต่อไปห้องต่อไปคือห้องที่สองใครกดเข้าไป ผมเป็นหัวหน้าทีมนะครับ
พอกดเข้าไปสามรอบแล้ว
ผมรอหัวหน้าทีมก่อนนะครับ
ปัง
Move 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 to heaven
งง
ผม
เก็บทำไม
แสดงความเป็นหัวหน้าทีมครับเข้ามาดูแผนที่ก่อนเลย
เก็บไม่ได้
นี่ครับ living room living room คือห้องมุมบนซ้ายนี่ทำ wallpaper กับปูพื้นห้องนี้ปู wallpaper
อ่าฮะ
โอเค เอากาวไปเตรียมเลยเอากาวไปเตรียมเลย มาแล้วรับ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 หน่อยรับของหน่อย
พี่พอมา ให้เขาทำเอง เอาไว้ไหนนะ
อันนี้กาวตรงไว้นี่อยู่ตรงกลางระหว่างทุกคน
อันนั้นทานไหนนะ พื้นเนี่ย
พื้นห้องนั้นเลย
ห้องห้องห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละมุมนั้นแหละรื้อพื้นเลยรื้อพื้นเลยจ้า
นี่เลยใช่ไหมรื้อพื้นก่อนพอ
ใช่ใช่ ทิ้งข้างล่างแล้วลูก
อ่านมาไปช่วยรื้อเพราะว่า
เออไปช่วยรื้อก่อนไปช่วยรื้อทุกคนไปช่วยรื้อ
เพราะละ
พอไม่รู้อีกเหรอ
พอวอลเปเปอร์ยังไม่มา
พอรื้อสิรื้อพื้นสิรื้อพื้น
สมาธิปะ
อันนี้วางข้างนอกก่อนก็ได้ เดี๋ยวป้าปูเอง
พอทำอะไรอ่ะ
เอากำมาแล้ว
ก็เก็บ
เอาของก่อนป้าเอาของ
มาแล้วมาแล้วกาวมาแล้ว
โอ้ย ไปเร็ว
แต่วอลเปเปอร์ม่วงยังไม่มา
แต่ของอันนั้นยังไม่มาก็เทกาวไม่ได้เนาะ
อ่ะ
รื้อพื้นก่อนนะรื้อพื้นก่อนทุกคน
โอ้ยมีคนผลักเขาเข้า
เอาไปเลยอ้วน
ฟักทองน่ารัก
มามาว่าเราเดินชิดซ้ายอะไรกันนี้เถอะจะได้ไม่ชนกัน
วอยเปอร์มาแล้วจ้าโอ้ยลื่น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 
อาจจะติด วอลเปเปอร์สีอะไร
สีม่วง
สีม่วงไม่ใช่
ห้องไหนอะ
ห้อง kitchen ห้องพอกับเพียงเขา
จำได้เหรอ จริงเหรอ
จำได้
ใช่
หมอมาเขาเก่งขนาดนั้นเลยเนี่ยโอเคงั้นเชื่อ
ใช่ ก็จำได้พอก็จำ
งั้นป้าทาเองวอยเปอร์พัฒนา
ป๊าป๊า ฟักทองใช่ไหมเดินอย่างนี้จะเก่งมากป๊ารู้ไหมทำไมเก่ง
ทำไม ใครเตรียมเอาของคนหนึ่งเลยเอาเอาเอาของ
มาแล้ววอลเปเปอร์สีเขียว
พรมอยู่นี่
เพียงเอาได้ไหมลูก
มาได้ไง
ป๊าป๊าผิดห้องแล้ววอลเปเปอร์สีม่วงมันห้องนู้น
อุ๊ย อยู่นี่นะสีม่วง
เออ
อ๋อเหรอ
ให้อืม
สีเขียวห้องล่างล่างใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
เอ้ยติดเข้าไปในห้องน้ำ
โอ้ ย
อ่ะสีม่วงเอามาให้เลย
งั้น เดี๋ยวป้าทาสีเขียวก่อนแล้วกัน
เออห้องนี้เดี๋ยวพอช่วยปูพื้นนะ
เอาทีละคนทีละคน
โอ้ยคนเบียดจัง
โอ้ย
เบียดทีงั้นมาม่าออกดีกว่าจัดการไปเลยนะ
อ้าวที่ปูพื้นหายไปไหนอ่ะ
ก็มันอยู่ข้างนอกไง
ไปยกมาสิไปยกมารื้อก่อนไหมลูก
รื้อเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอหลังประตูรื้อแล้วนะโอเค งั้นจัดการเลยสองคนนั่นแหละ
สอง
เดี๋ยวมา
พอทา
คนไหนอะ
สองคนนั่นแหละมาไม่เกี่ยว
กาวอยู่ไหน
ไปไหนหมาม้าจะเอาไปไหนอย่าพึ่ง
จะไปไหน
มันมันมันต้องใช้ทีละห้องไง
โอ้รื้อกำแพงยังไม่เสร็จ
รื้อกำแพงยังไม่เสร็จตรงไหนอ่ะ
ก็หลังประตูไง
นี่ใช่ไหม
เออรื้อให้เสร็จเลย คุณทายังมุมนั้นอะ
นี่ไงกำลังทาเอาไปแปะเลย
ไปกันเถอะ
แปะนี่เหรอ
เออ
โอเคเยี่ยม
โอ้ยเข้าไปในห้องน้ำอีก
แปะครบแล้วเหรอ
ยังยัง
แล้ว
เขาก็เกิดปิดหน่อย
เหลือนี้เหลืออีกสองด้าน
โอ๊ย
เหลือด้านนี้ด้านสุดท้าย
อันนี้ก็ยังแปะไม่เสร็จอีก
โอเคเอาถังกาวไปเลยไปห้องบนเลย
เฮ้ยหมอม้าทำอันนี้ผิด
เอา
ต้องไปทิ้งก่อนใช่ไหม
ไม่ทิ้งไม่ต้องทิ้งเหรอเออต้องทิ้งเหรอ
เออมันไปทิ้งเพราะว่ามันใส่อันนั้นไปในกาว
เออไปทิ้งดิไปทิ้งไป คุณอย่าอย่ามีใครชนถังกาวนะ
อ่ะหมอมาเอากาวมาให้ติดวอลเปเปอร์โอ้ยลื่นลื่นลื่น
วางเดี๋ยวไปเอาข้างบน ไปไหนคุณจะเดินมาทำไม
มันลื่น เมื่อกี้มันลื่น เนี่ยทำไมตัวหมาม้าไม่ไปอะ
เดินมาที่ดิเดินมานี่สิ
พอมีพันเอ่ม
โอ้ยเฮ้ย
ต้องทาพรมตรงนี้อีกอันนึง
มาม้าคุณไปไหน
มันค้าง
ทาพรมยังไม่เสร็จ
ทาพงยังไม่เสร็จเหรอ
มันค้างของหมาม้า
จริงเหรอ
จริงเนี่ยมันไม่ไปเลยอะ
เออค้างจริงด้วย
ปล่อยถังเลยก็ได้แล้วให้คนอื่นมาหยิบปะ
เฮ้ยตัวคุณมันเดินแปลกๆ
เออ งงไหมวะ
โอ้ยมองไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปล่อยถังไว้ก่อนก็ได้
เอ๊ะทำไมตัวคุณมันแปลกๆเดี๋ยวนะทุกคน
อ่ะเดี๋ยวมาปล่อยถังก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง เซ็ตจอยใหม่
สวัสดีนะคะ คือว่ามีคนหนึ่งอามันอา
มากดเข้ามากดเข้ามาใหม่
ตาพอ พอ
พอ
ฮะ
เดี๋ยวสิ
ทำอะไรของเขา
ตาแป้ง
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมตัวแบบว่าติดอยู่เลยใช่ไหม
อืม
กด ไม่ใช่อย่างนั้น เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ถังก้อนใหญ่เลยใช่ไหม
อันนั้นอันนี้มันไม่ใช่ถ่านมันคือแบตเตอรี่
อ่ะ คนคนจะเออจะมน
เข้ายัง
เอาเนาะ
เกิดความผิดพลาดทางเทคนิค
โทษทีนะคะ
คนอาจจะเห็นเกมทั้งหมดเลยนะคะ
ไป
โอ้
ได้ยัง
พอกำลังเอาของไปทิ้ง
มาเดินได้ยัง
ได้ละอ่ะเอาถังไปเลย
โอเคเอาถังมาเอาถังมา
เขากำลังเดินไปไหนอ่ะ
เอาของไปทิ้ง
งั้นเดี๋ยวผมทาข้างบนเอง
สีม่วง
ทุกคนหลบ
ทา
เอาพรมออกไปพรมปูเสร็จยัง
สีม่วง
มุมมุมล่างเสร็จยัง
ยังน่าจะยังยังนะ น่าจะยังไม่เสร็จ
มุมมุมที่มองไม่เห็นนะเสร็จยัง
ขอดูหน่อยดิ
แล้วออกไปเลยห้องนี้ป้าเทง
เฮ้ยยังไม่เสร็จ พอเอ่อ
เสร็จแล้ว
พอทำอะไร
ยกถังกาวออกไปด้วย
อย่าเพิ่งนะ
เอาจะพี่เอาสีม่วงมาเลยเอาม้ามารอข้างนอกแล้ว
สีม่วงยังไม่เสร็จ
อ๋อสีม่วงยังไม่เสร็จเหรอ
สีม่วงยังไม่เสร็จนะ โอ้ย
ติดหลังประตู
สีม่วงเสร็จแล้วพอ
เอาเอาเอาออกไปเลยยก
อ่ะเอาโคมออกมาเลย
ถังกาวออกไปให้ป้าด้วย
สีม่วงเสร็จแล้วใช่ไหม
เห็นถังกาวไหม ใครวะเนี่ย
อันนี้เหรอ
เอาไปเลยลูก
เออเออนั่นแหละเทียม
ป๊าป๊า
โอ้ไม่ทันแล้วว่ะ
เดี๋ยวนี้ใช่ไหมตอนที่พอไปถือของใช่ไหมเราไป
นี่นี่
หาของอันเดิมแล้วก็
ใครมาช่วยทากาวได้ไหมคนหนึ่ง แล้วป้าปูพรม ป้าปูวอลเปอร์เอง
อ่ะพี่พอไปเหรอ อ่ะพี่พอไปเลยมันแน่นมาม้าไม่อยากพี่เข้าไป
พอ เดี๋ยวพึ่งพอแล้วไปนึง อาทาเลยทาไหน
มามามาแล้วข้างนอกมา
พอไปทาอีก
เพียงเอามือถือมาม้าที่มันดังเลยนั่นน่ะ
ทาพอพอไปหยิบมาผิดอันอะเฮ้ยมา พอ
พอมาเทใส่กล่องก่อน
เทได้เหรอเอาทาใหม่
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย
ทาดิ
อะไรเนี่ยเร็ว เอาออกไปพอ
อ้าว
เอาพอ
พอ
พอท้าไหนเนี่ย
เสร็จยังเนี่ย
ยังไม่เสร็จ พอพอหลบพอ
นี่ใช่ไหม
โอ้เออ ด้านขวาด้วยนั่นหกอีก
โอ้ หัวจ้า
เออเยี่ยม
หนูขอไปกัน
มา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 ไปเก็บให้
จบ
ทาไหนเนี่ย ทาเออ พอทากาวอีกที หมดเวลาเห็นไหม ทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันยากอยู่มันลื่นมันอะไรห้องมันแคบด้วยไม่งั้นเข้าไปช่วยแล้ว
ขอไปก่อนไปที่นึง
มามาแก
อีกหนึ่งแผ่นเอง
สามแผ่นแน่ ไป
ไปรื้อห้องนู้นก่อน
ไปรื้อเลยไปไปใครว่างไปรื้อเลย
ป้าก็ไปรอรับของ
เออไปรื้อสิใครไปรื้อไปรื้อไป ปลาตัวไหนวะเนี่ย
โหยเดินออกมาพร้อมกันอย่างนั้นไม่
เดี๋ยวทาไวเปอร์ห้องนี้ก่อน
โอ้ยประตูมันเผลอปิด
อ๋อป๊าป๊า
เอา
ครับ
เอา
ถ้าเดินชนหิมะใช่ไหมจะเดินช้า ถ้าเดินชนหิมะนะจะ
พื้นนี่ห้องไหนห้องนี้ใช่ไหม
พื้นม่วงห้อง kitchen เลยค่ะ
งั้นวางไว้ตรงนี้นะ พื้นห้องไหน
ห้องนั้นแหละห้อง kitchen
อ่า
เอา ม้าเปลี่ยนตัวนี่ว่าม้าไม่ชอบอีอ้วน
มันก็ผมว่ามันไม่มีผลนะ
มันติดอะ ติดชาวบ้านชาวเมืองเขาอะ ปกติมาม้าเดินชนชาวบ้านเขาตลอด
เดี๋ยวก็ก็ ตีพยายามไปเลย ใครทำประตูหัก
เอาประตูออกไปก่อนไหม
เดี๋ยว
เอา
มาเอาตัวให้
ประตู
เอาประตูออกไปก่อนแล้วค่อยปิดก็ได้ปะ
อ่ะ หรือพื้นต่อหรือพื้นต่อทุกคน เอากำ
เห็นไหมเดินกันต่อแถวเป็นขบวนเลย
เออจะได้ไม่ชนกันมากเนาะ
พอเอาแถวกำแพง
สีม่วงนี่ห้องบนใช่ไหม
ค่ะ พอเปเปอร์เขียวยังไม่มาส่งอ่ะ
ยังยังผมรออยู่ มาเดี๋ยวผมจะทำข้างล่างก่อน
พ่อ ทำต่อ พอรื้อพื้นต่อนะ
โอเคงั้นป้าทำวอลเปเปอร์ข้างล่างก่อนนะ หรือพื้นในเรียบร้อยแล้วสองคนนะสามคนอ่ะ
ยัง
ตอนนี้พอดูกำแพงอยู่นะ
เราทำมุมที่เรามองไม่เห็นก่อนก็ได้นะจะได้ไม่หลง เพราะมันไม่เห็นไง
กำลังบอกอะไร
ก็ได้ไงพอทำก่อนเลย
เพราะเราขี้เกียจหมุนมุนกล้องใช่ไหม มันต้องไปเดินเอา พิมพ์เขียวไง
พิมพ์
อืม
เห็นบอกว่าพิมพ์
blueprint น่ะ เมื่อก่อนมันไม่มีเทคโนโลยีอะไรมั้งก็เลยเรียก blueprint หรือเปล่า หมดหรือยังลูกรื้อหมดยัง
รื้อหมดแล้วแต่ผนังรื้อหมดยัง
อ้าว
ไม่แน่ใจ
หมดแล้วเนี่ยทางเงี้ย หมดแล้ว
แป๊บนึงไปยังทาตรงนี้ไม่เสร็จ
เดี๋ยวพอต้องลองไปดูก่อนว่ามีเหลืออยู่ไหม เหลือไม่มี
ทาพื้นสีม่วงเสร็จแล้วเอาออกมาก่อนนะ
มาม่าอย่าเดินเบียด
อ่ะ เอาวอลเปเปอร์มารอแล้ว
เอาทำไมต้องกาวหกอีก
โอเคต้อง
ใครเคลียร์กาวให้หน่อยดิ
ถังกาวอยู่นี่
กาวหมดกำ
ถังกาวอยู่นี่เดี๋ยว
มาเทกาวให้หน่อยเทกาวให้หน่อย
มือไปเจนะ
เทเลยเออแล้วไป เดี๋ยวนะสุดท้ายแล้วผม
เอิมเอาประตูมาซ่อมได้ยัง
พี่พอพี่พอเออเออซ่อมมันก็ได้พี่พอเอาถังกาวไว้แถวนั้นแหละเออ
นี่นี่นี่ไปทางบนนี่เลยไปไป ลบลบเดี๋ยวผมวอลเปเปอร์คนเดียวก็ได้นะ
ทางนี้เหรอ
เอาไปเลย
นี่
มามา
ไปเลย
ซ่อมประตูประตู
เอาวอลเปเปอร์ข้างล่างออกไปเพียงสีเขียวอะ
สีเขียว
เดี๋ยวซี่เดี๋ยวซี่เดี๋ยวให้ป้าเอากาวก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาถัง
สีเขียวเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เสร็จแล้วมั้ง
มองเหรอมองแล้วเหรอ
อ่ะให้ป้าเขาทำคนเดียว
ว่าเสร็จแล้วเหรอมองแล้วเหรอ
กาวพอไหมเนี่ย
เตรียมไว้นะ
เออป๊าป๊าเทแถวนี้ยัง
พอออกออกมา
ป๋าทำหมดแล้ว
พอออกมาข้างนอกรอกันเถอะจะได้ไม่ต้องรุ่ง
ลองเปิดแผ่นเขียวดูดิ
แผ่นเขียว
พิมพ์เขียวอะอยู่นอกประตูอะ
แล้วเดินมาดู นะมั้งไม่รู้
อยู่ไหนอะบูปินอยู่ไหน
น่าจะเสร็จแล้วนะพอ
ดูพี
พอมาวิ่งเล่นกันเถอะ
ขอกาวเพิ่ม
โอ้
พอไปนะ
เทมาเทยังเทแล้ว
บ๊ายบาย
โอเค คุณยกกล่องกาวออกไปเลยแล้วเดี๋ยวมาช่วยยกของออก
เฮ้
นี่
ใครมาช่วยยกถังกาวออกไปที่เนี่ย ใครมาช่วยยกวอลเปอร์ออกไป
เสร็จแล้ว โอ้ เร็ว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 
เปิดประตูก่อน
รออยู่ข้างนอกนี่แหละเพื่อน
อ่ะช่วยยกวอลเปอร์ออกไปช่วยยกวอลเปอร์ไปออกทางนี้ก็ได้
มามา มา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 เย้
ทางนี้ก็ได้มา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 
มามาเร็วเร็ว
เย้โอ้เหลือเป็นนาที ข้าพเจ้าคือเทพเจ้าแห่งวอลเปเปอร์ ปุ๊บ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 
เฮ้ยทำไม
โอ้โหมามาเฮ้ยมาแล้วโอ้โหผมก็นึกว่าเป็นตัวนั้นน่ะ ผมว่าเป็นตัวให้คุณผมไม่หูไกลๆผมนึกว่าตัวอะไรรู้ไหม
ป๊า
ผมนึกว่าเป็นหมู ผมไม่คิดว่าจะเป็นโคล่าเลย หมูหูอย่างเงี้ยโคล่าหูอย่างเงี้ยเหรอ
ป๊ามันมีตัวหนึ่งเหมือนแมลงเลยใช่ไหม
ใช่ตัวนี้แปลว่าเป็นหอยทากแน่ๆเลยอยากเล่นเลยอ่ะ
ใช่มันเป็นหอย
มีกระดองด้วยอ่ะ
หอยทาก
อ่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์และกด subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากนะครับนี่ใครอยากเปลี่ยนตัวไหม มาไม้จะไม่เปลี่ยนตัวนั้นเฮ้ยใครกดออกมาเนี่ย
พอดีพอไปโดน
เฮ้ย กดกดมา
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ
ยังต้องมีหนึ่งคนอีกนะ